จ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC หลากหลายแนวนะ ราคา150 บาทมีแค่31รายการนะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่นะ ถูกใจก็บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องแล้วก็ทักหาน้องแรมนะ หมายเลข32ถึง40 42ราคา300นะพี่ ดูให้ถูกต้องนะ แล้วก็แคปรูปทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อมาหาน้องแรมได้เลย ดูรายการเนาะดูให้ถูกต้องดูราคาให้ถูกต้องนะ ฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เอาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่เรามาชมชิ้นที่หนึ่งกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขยายแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลย นี่ค่ะ มาชมหมายเลขที่หนึ่งนะ เป็นเจ้าพ่อพญาแล เป็นเหรียญนะพี่นะพร้อมกไหล่สวยๆ นี่ค่ะกดจึงกดจึง ออกที่จังหวัดชัยภูมิ2530พร้อมกระไหล หมายเลขที่หนึ่งนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง นี่ค่ะอันนี้เป็นพระกลุอะ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อน นี่ค่ะ ดูกันเอาเองนะสวยถูกใจทักหาน้องแรมได้เลย150นะคะ นี่พระกลุ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม เหรียญจุฬาลงกรณ์นี่ค่ะ ด้านหลังเขียนว่ารอเรือแล้วก็มีเจดีย์นะพี่นะ ดูกันเอาเองนะพี่สวยสะดุดตาทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา สวยจัด น้องแกแรมบอกสวยจัดนี่150นะคะหมายเลขที่สี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้านี่ค่ะ อันนี้เหรียญ เขาเขียนว่าอะไรอะ อาภากร กรมหลวงชุมพรเนาะใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน ใช่เขตอุดมศักดิ์กรมหลวงชุมพรปี16ป๊อดสวยมาก ไปเลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก นางกวักหลวงปู่อิมหลวงปู่อิม เนื้อออกสำริดเงิน ไปเลยหมายเลขที่หก องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่นะคะนางกวัก ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ดนี่ค่ะ เป็นเสมาอันนี้เนื้อชินจะออกไม่รู้ออกชินเงินหรือเปล่า นี่ค่ะดูกันเอาเอง สวยสะดุดตาค่อยเอาไปเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด อันนี้เป็นเสด็จพ่อนะพี่ทรงบัลลังก์ฝังตะกรุดหนึ่งดอกอยู่ด้านหลังนี่ นี่ค่ะปิดได้เลยขาวดำ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อไป นี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อไป ด้านหน้าหลวงพ่อเพชรพิจิตร2514โอ้ปี14นะพี่ สวยมาก นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ โคตรจึง ถ้าสวยเราก็จัดนะพี่นะ นี่อย่าให้พลาด150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข11รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เดี๋ยวก่อนว่าออกที่ไหนเนาะ นี่เขาเขียนว่าด้านหลัง อันนี้รุ่นไหนเนาะ ปิดได้เลยนะหมายเลข11น้องแรมก็อยากจะบอกรุ่นอะแต่มันมองไม่เห็น ต่อไปก็เป็นหมายเลข12อันนี้เป็นพระกรุเหมือนจะเป็นกรุนาดูนนะพี่นะ นี่ค่ะ โคตรคลาสสิกอะ หมายเลข12เป็นพระเก่า ต่อไปก็เป็นหมายเลข13เจริญพรบน ออกวังตะอิน ปีไหนเนาะ ปี48นี่ค่ะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข14รูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้ใช่พิมพ์ขี้ตาหรือเปล่า มันจะใช่นี่ปิดได้เลยนะ ค่อยๆชมค่อยๆดูนะติดต่อน้องแรมได้เลย150นะคะดู EP ดูหมายเลขให้ถูกต้องก็พอแล้ว ต่อไปก็เป็นหมายเลข15อันนี้สมเด็จ7ชั้นอันนี้จะออกผงน้ำมันนะพี่นะ สวยมาก ถึงจะเก่าถึงจะใหม่พอเราชอบแล้วก็ปิดได้เลย พร้อมจะบูชาเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข16เป็นเหรียญหลวงพ่อผาง เหรียญหลวงพ่อผาง นี่ค่ะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข17นะคะ อันนี้สมเด็จอันนี้เหมือนจะเป็นบางขุนพรหมนะพี่นะ สวยจัดคาบโกะมันขึ้น ต่อไปก็เป็นหมายเลข18นี่ค่ะอันนี้เป็นเครื่องราง นี่ค่ะ ปิดได้เลย อันนี้เป็นเครื่องรางหลวงปู่สุขหรือเปล่า โคตรเก่าหมายเลข18นะ150สุดคุ้มเยี่ยมแล้ว ได้พระเก่าขึ้นคอยด้วยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข19อันนี้หุ่นไลกา หมายเลข19หุ่นไลกานี่แผ่นตะกรุดนะพี่นะพันไว้นะพี่ หุ่นไลกา หมายเลข19ต่อไปก็เป็นหมายเลข20นี่เป็นพระกรุนาดูนนาคปก นี่ชุดลงกุเลยนะพี่นะ ปิดได้เลยหมายเลข20ต่อไปก็เป็นหมายเลข21หมายเลข21เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยอยุธยา นี่พร้อมซองเดิมยังไม่ได้แกะ จัดไปพี่ จัดไป สวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลข22เหรียญหลวงปู่ไข่จังเลนห่วงเชื่อม โอ้ด้านหลังมีรอยจานนะพี่ สวยสะดุดตาทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข23นี่ค่ะอันนี้เป็นเนื้อดินนี่ผงสุพรรณ เลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณนะพี่ เป็นเนื้อดินนะพระผงสุพรรณ ต่อไปก็เป็นหมายเลข24นี่เป็นหลวงปู่ทวด เนื้อผงอันนี้เจ๊ไม่เอาออกเอ้ยน้องแรมไม่เอาออกนะพี่นะเพราะว่าซีลไว้อย่างดีแล้ว ปิดได้เลยนี่ข้างหลังมีแร่ด้วยนะไม่รู้ปี24หรือปีอะไรเนี่ยหรือออกวัดประสาทก็ไม่รู้เนี่ย พี่ดูกันเอาเองนะต่อไปก็เป็นหมายเลข25อันนี้เป็นพระลีลา เลี่ยมกรอบจากวัดนะพี่นะ นี่ด้านหลังมีนางกวัก สวยมาก ใครรู้ที่ชอบพร้อมจัดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข26นี่พระคงลำพูนนะโคตรเก่า เนื้อดินสีดำ จัดได้เลยใครชอบผักดุ ต่อไปก็เป็นหมายเลข27อันนี้ตะกรุด นี่ใช่หลวงปู่สุขหรือเปล่านี่ ปิดได้เลยสวยจึ้งสวยจึ้ง ดูกันเอาเองนะพี่สวยถูกใจก็เอาไปนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข28หลวงพ่อเงินตรงนี้จัดได้เลยขี้ตาแน่นอน นี่ ปิดได้เลยนะสวยจัด ต่อไปก็เป็นหมายเลข29อันนี้เป็นพระนอน นี่ค่ะ โคตรเก่า จัดได้เลยนะหมายเลข29มีหลายหลวงพ่อปลูกเสกเยอะมากพระนอนอะ ปิดได้เลยนะหมายเลข29ต่อไปก็เป็นหมายเลข30รุ่นพิเศษนี่ค่ะ ปิดได้เลย เอาที่เชียงราย โชคลาภ ดูด้านหน้านะพี่นะ ปิดได้เลยนะเนื้อผงต่อไปก็เป็นหมายเลข31นี่กระตุด เอิร์ด ปิดได้เลยนะหลวงปู่สุขหรือหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยสองอย่างจัดไปเลย ได้มาแบบนี้ก็ขายแบบนี้นะพี่ นี่ค่ะปิดได้เลยหมายเลข31ต่อไปก็เป็นหมายเลข32ราคา300แล้วนะค่อยๆดูค่อยๆชมนะพี่ นี่พญาครุฑ เนื้อเงิน ปิดได้เลย ตัวโคตรใหญ่ เนื้อเงินนะพี่นะ ตรงนี้เขาเรียกเนื้อทองทิพย์อะไรเนี่ยทิพย์เนี่ย นี่มีโค้ด สวยสะดุดตา หลวงพ่ออะไรเนี่ย หมายเลข2527ปิดได้เลยนะพี่นะหลวงพ่ออึ่งหลวงพ่ออึ่งอะไรเนี่ย ต่อไปก็เป็นหมายเลข33เป็นเนื้อชินเป็นพระลีลาเนื้อชินกำแพง นี่เก่าดูดี จัดได้เลยนะปิดไว้ที่300ต่อไปก็เป็นหมายเลข34นี่พระแผง ซุ้มกอหรืออะไรนี่แหละ เนื้อชิน แท้ดูง่ายพี่ไม่ต้องดูเยอะ แค่เราชอบแล้วก็ ปิดได้เลยทักหาน้องแรมได้เลย ราคา300นะหมายเลข34ต่อไปก็เป็นหมายเลข35อันนี้สิวลีหลวงพ่อแฉ่ง โคตรเก่าหลวงพ่อแฉ่ง นี่ มันจะเป็น สำริดหรืออะไรนี่แหละต่อไปก็เป็นหมายเลข36นี่ค่ะอันนี้เหมือนจะเป็นอาจารย์ลอยนะพี่นะสวยจึ้งเลี่ยมแล้วนะพี่ขึ้นคอได้เลย ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข37อันนี้เป็นนางพญา เลี่ยมกรอบตัดนะพี่นะ แกะดูได้ไหม ราคา300นะพี่ นี่ดูเนื้อจริงดีกว่านี่ ความสวยยกให้300นะพี่นะปิดได้เลยสวยจึ้ง ชอบก็ทักหาได้เลยนะเดี๋ยวค่อยแกะดูทีเดียวเนาะถ่ายรูปเนาะ ราคา300นะพี่ต่อไปก็เป็นหมายเลข38อันนี้หลวงปู่ทวดทิมพุทธซ้อนเนื้อปากกาวัดช้างให้ นี่ค่ะปิดได้เลยนี่สวย นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข39อันนี้เป็นสิงห์ งอแงแงนี่ค่ะ เป็นสิงห์เก่าเนาะพี่นะ ของพ่อเดิม ปิดได้เลยสวยจึ้ง ต่อไปก็เป็นหมายเลข40นี่ อันนี้ก็เป็นงาอะไรอะงา ไม่ใช่งาไทยอะเป็นกล่องใส่ขี้ผึ้ง งาอะไรเขาเรียกอะไรพิซเลนอะไรเนี่ย นี่ พร้อมขี้ผึ้งหนึ่งอันนะพี่นะ ปิดได้เลย หรือว่างาแอฟริกาอะไรนี่เนี่ย โอ้ยน้องแรมก็เรียกไม่เป็นนะพี่นะไม่เข้าใจพูดขายอย่างเดียวต่อไปก็เป็นหมายเลข41หลวงพ่อเงิน รวยเงินเหลือนี่ นี่หมายเลข41ราคา300นะพี่นะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเหลือ อ๋อสวยจึ้งคนึงหา ปิดได้เลยนะพี่ถ้าชอบนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข 42นี่ค่ะ นี่มันจะเป็นพระลพบุรีนะ สวยจัด นี่พระน่ามอง น่าสนใจติดต่อได้เลย300นะพี่นะ สวยมากนี่ ราคา300หมดแล้วนะพี่ ต่อไปก็ชิ้นละ500แล้วนะ ค่อยๆชมค่อยๆดูนะพี่ดูในคลิปให้เรียบร้อยก่อนทักหานะพี่นะ ต่อไปก็ชิ้นละ500นี่เป็นพระกริ่งเนื้อนวะทองแดง กิ่ง <coughs> เนื้อนวะทองแดงนี่ค่ะ ธรรมราชา มีโค้ดด้วยนะพี่ตรงนี้ ได้เลยเป็นเนื้อนวะทองแดงนะปิดไว้ที่500ต่อไปก็เป็นพระรอด เขาเรียกพระรอดหรือพระเลี่ยงอะไรนี่เนี่ย เลี่ยมเงินนะพี่อันนี้ก็ปิดไว้ที่500นี่ค่ะเลี่ยมเงิน ปิดไปที่500สนใจทักได้เลย ต่อไปก็เป็นพระปิดตานี่ค่ะ พระปิดตาจัมโบ้ท่าทององค์ใหญ่ซ้ำฝ่ามือ ปิดไปที่500เช่นกันนะคะ สนใจทักได้เลยติดต่อน้องแรมนะ ด้านหลังเป็นยันดูที่กันเอาเองดูหลวงพ่อกันเอาเองนะ นี่ค่ะปิดไปเลย ต่อไปก็ เป็นเต่า เต่าหลวงปู่สุขนะพี่ไม่ใช่เต่าหลวงปู่หลิวนะ นี่ค่ะเต่าหลวงปู่สุข นี่ปิดได้เลย อันนี้ก็ปิดไว้ที่500ปิดได้เลยเช่าพร้อมปิด ต่อไปก็เป็นเหรียญกรมธนารักษ์นี่ ได้เลยอันนี้ก็ปิดไว้ที่500นะ เป็นเหรียญกรมธนารักษ์ นี่ค่ะ ได้เลยอันนี้เป็นเหรียญเงินนะพี่นะเงินลงกระสาบ นี่ปิดได้เลยมีพร้อมกล่อง ปิดไปที่500เช่นกันนะคะแล้วก็ชิ้นสุดท้าย นี่เป็นพระ เดี๋ยวก่อนไอ้นี่เขาเรียกพระชัยวัดหรืออะไรเนี่ยนี่พระชัยวัดโคตรเก่า นี่เป็นไงเนื้อสำริด แต่นี้ปิดไว้ที่1,200นะพี่นะ เนื้อสำริด พระชัยวัดโคตรเก่าอ่ะ อันนี้ได้มานานนะ น้องแรมได้มานานแล้ว3 ปีแล้วนี่ นี่ปิดได้เลยสวยจริง อ๋อชอบชิ้นไหนบอก EP บอกหมายเลขถ้ามีรูปยิ่งดีนะทักหาได้เลยติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ <coughs> ติดต่อสอบถามได้เลยดูราคาให้เรียบร้อยก่อนทักหานะคะ ฝากพี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่ สวัสดีนะคะ